เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้กูของเงียบๆเลยคนนี้คือวายไลท์ค่ายฟ้าเลย ผู้หญิงคนไหนไม่อยากอกหักคืออยาก add เฟซ ไอ ซี เขา
สวัสดีครับมินครับ
สวัสดีครับมินครับ
เดี๋ยวเฟย์ลองจำจำเขาดูแล้วเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัว ให้เขาฝากช่องด้วยไหมเฟย์
ได้เลยค่ะ
อ่ะพี่บุ๊กเริ่มก่อนเลย
พี่บุ๊คสวัสดีค่ะ
อ้าวมึงเริ่มก่อนแล้วมึงเดินมาใหม่มึงเดินไปหาเขาสิ
เริ่มเรื่องอะไรอ่ะ
แนะนำตัวแนะนำตัวให้น้องหน่อยน้องน้องน้อง
ช่องอะไร
อ๋อชื่อบุ๊กครับ บุ๊กนะครับ ช่องช่องสองผี
พี่บุ๊คเขามีจุกช่องทางเลยนะ
มีลุงมีทุกช่องทางครับ Facebook YouTube เอ่อ Twitch บุ๊กนะครับสิบหกครับ
ไอ้บุ๊กนะคะใช่ไหม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โทษโทษโทษ
ส่วนใครยังไม่มีช่องอะไรก็แนะนำตัวเฉยให้น้องมันจำหน้าน่าจำพี่ได้ละพี่ชื่อตาต้าเอาคนต่อไปเลย
ตาต้าน่ารัก
แนะนำทีละคนเลยเหรอ
ฮันนี่ไป
อันนั้นยืนตรงกลางเลยครับเดี๋ยวหนู
โตโต้ได้ยินเสียงแปลไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
เคลียร์ดิ
อ่าผมผมผมชื่อฮันนี่นะเรียกฮันนี่ก็ได้ครับ
ฮะ
มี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 ช่องติดตามเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ทำครับ
อ่ะรอก่อนรอก่อนขอบใจมากอ่ะต่อเลยเร็ว
คนต่อไปเลยค่ะ
ใครบีบแต่หน้าบ้านครับเนี่ย
ใครบีบอ่ะ
ไปเคลียร์แต่ก่อนดิ
จริง
ชื่อแซนครับทวิตก็ชิตวันเดมาครับ
ค่ะ
ครับ
พี่
ต่อเลย
ครับไม่มีช่องครับแต่ติดได้
ติดตามเหรอ
ให้น้องให้น้องจำหน้าก่อน
เอซ่า
ว่าไง
จี ที อ่ะ
รถรถค้างพี่
เดี๋ยวรอรอรอมาเคลียร์แต่ก่อนคนต่อไปเลยใครไปขอแต่สามชาติหรือเปล่า
เขาจะทำนี่เขาจะทำคลิปแนะนำตัวให้นะ
ไอหมูไป
คนต่อไปเลยค่ะ
ไปเลย
ดิไอหมูดิ
จ้างไป
อ้าวเอาพี่พี่ไปก่อนเลย
จำมั่มครับไม่มีช่องครับ
ยังไม่เห็นหน้าพี่จ้ามั่มเลย
นี่ครับ
อ๋อ
ชื่อยากิครับส่วนช่องติดตามก็ยากิ underscore บี บี ครับค่ายม่วง
ค่ะคนต่อไปเลยค่ะ
โรเล็กครับโรเล็กช่องติดตามค่ายม่วงครับโรเล็ก underscore ที วี ครับ
โอเคค่ะ
ชื่อซีโร่ครับ ไม่มีช่องครับ
เอเดนครับเอ่อเฟซบุ๊กชื่อ
โอเคตามบัตรประชาชนเลยใช่ไหม
ครับ
ฮะพี่ดูอิง
พี่โยก
ใช่ครับชื่อลูอิงครับ
โสดไหมคะ
ไม่ไม่ครับ
เฮ้ยเชลติ้งดิ
มันมันคิดว่าเรานินทาก
ลัวใครได้ยินอ่ะ
สรุปมีหวานใจหรือยังคะ
มีแล้วครับ
ชัดเลย
โอเค
ชีโบชีเบอะไรอ่ะ
ครับ
ค่ะฝากช่องไหมคะฝากช่อง
R U หนึ่ง N underscore N ครับ
หน่วยเข้าไปฟัง
ค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่โนมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโลมาครับอ่าโลมา underscore channel ค่ายม่วงครับ
ค่ะ
เออชื่อเชษครับ ไม่มีช่อง
พี่บังหนุ่ม
ชื่อบางหนุ่มครับ
ช่องอะไรคะ
ค่ายม่วงครับ บางหนุ่มครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ชื่อลอยครับ ไม่มีช่อง
สวัสดีครับ ชื่อชื่อซิกครับ ไม่ไม่มีช่องครับ
ค่ะแล้วมีอะไรบ้าง
มีมีใจอย่างเดียวได้ไหมครับ
สวัสดีครับชื่อวุ้ดดิ้งครับไม่มีช่องนะคะ
อมลิ้นมาพูด
แต่มีอะไรคะ
ไม่มีผัวครับ
มีช่องเฉย
คนต่อไปเนม
อาร์ตี้ครับผม
ครับชื่อช่องอะไรอ้าวไปไหนแล้ว
อาร์ตี้ไม่มีช่องฮะ
ชื่อเหมียวครับ ไม่มีช่องครับ
โอเคครับพูดทำไมก่อนนะ
สวัสดีครับซุปแจงครับ
สวัสดีครับพี่โจ๊แจง
ไม่มีช่องทางเลยครับ ไม่มีครับ
แล้วแล้วมีเฟซให้ไป add เพื่อนไหม
มีเฟซไอ ซี โอ ซี อะไรเลยครับ
ชื่อนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับซุซุปแจงครับ
มีแฟนหรือยังคะ
ไม่มีครับโสดผัวตายครับ
ไปเดินออกไปไส้สัตว์บัดไส้
ปัญหาท่าตั้งนานแล้วนะ
เลย
นี่
ชื่อบิ๊กบอสครับเฟซไอซีบิ๊กบอสนะจ๊ะครับ
แล้วช่อง
ช่องไม่มีครับ
ท็อปแมนครับ
สวัสดีครับพี่ท็อปแมนพี่นวลแนว
ไอ้หน่วยโดนโทนลง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นวล
ไอ้หน่วยหน่วยให้ซิปโป้ดิหน่วย
กระเป๋า กระเป๋า อันนี้ อันนี้แจกของแล้วครับ
ไม่ได้แจกของค่ะจะฝากช่องทางไหม
ช่องทาง ชื่อ ชื่อโคนวยครับ ช่องทาง K H O N U A I X แล้วก็ I I I ครับ I สามตัว
ก็คือคนหน่วยไอสามตัว
โคนวย X X I I สวัสดีครับชื่อวิเจอร์ครับเราติดตามก็ทวิตเลยครับวิชื่อวิเจอร์เลย
ผมนึกว่าติดตามกับพี่อ้อยพี่ชอตเอา
ไม่
ค่ะ
ช่องทางไม่มีช่องแคบมาละกัน
บรรจงครับ
ช่องไหนเขาก็ไม่กลับมาหรอกนั่นไอ้สัตว์
สวัสดีค่ะพี่ชื่อช่องฝากไหมคะ
ไม่มีครับ
เราถามว่าจงนี้มีเมียไหม
มีเมียไหมคะเมีย
ชีโนอานะครับ ไม่มีช่องติดตามครับ
ไม่มีเมียด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ
โอเคค่ะ
ไอ้โนอาอยู่เป็น
ชื่อหมึกออบครับ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวเด็ดตัวเด็ดตัวท็อป
เอ็กสอง
ตัวท็อปตัวท็อป
พี่หมูกรอบมีหวานใจนะ
เย็นเย็นตัวนี้
เอ่อมีแล้วครับ
แล้วอึ้งอะไรอ่ะ
เสียงอะไรเสียง
ไม่ไม่ทำเรื่องอะไร
ชื่อจีครับ
ครับพี่จือ
ค่ายม่วงครับซูเปอร์จี
โซงานแก้ว่ะเรา
เค้กครับ
เริ่มมา
เลยเลยเลยพี่เลยสวัสดีค่ะ
ไม่มีช่องครับ
ได้ดอกไหม
ชื่อเต็มๆนี่ใช่เค้กแข็งป่วยไหมฮะ
แปลกๆครับพี่
มันไม่อยู่ไอ้แบงค์มันไม่อยู่มันไม่ใช่
ไม่อยู่
สวัสดีค่ะพี่เปรู
ความเสียงก่อน
มันมือมันมือ
ไปรูไปรูครับ
พี่เปรูทำไมไม่พูด
โอเคเอาไปรูออกมาไปรูมาพระแว่นเอามาดิอ่ะต่อเลย
สวัสดี
ยืนกลางเลยยืนกลางเลย
พี่แฟง
ครับชื่อชื่อแฟงครับ
ไม่
ไม่มีเฟซไอซี
ต้องรอ
มีเฟซไอซีไหมเฟซไอซี
ไม่มีครับมีไม่ไม่ไม่เป็นไร
โอเคต่อเลย
เสียงบ็อกซิ่ง
แบงค์หน้าทายนะ
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้กูของเงียบๆแล้วคนนี้คือไวไลท์ค่ายฟ้าเลยเชิญครับเชิญครับไวไลท์ค่ายฟ้าเชิญ
เฮ้ยไวรัสไฟฟ้า
ละลายเลยมา
ขอขอเตือนครับผม ผู้หญิงคนไหนไม่อยากอกหักคืออยาก add เฟซ ไอ ซี เขา
สวัสดีครับวินครับ
สวัสดีครับวินครับ
ขอขอขอเฟซเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเฟซ ไอ ซี หน่อยครับขอเฟซ ไอ ซี หน่อยครับ
โอ้ยไม่ต้องมั่งครับวันเนี้ย
เอ้ยต้องดีเฟซขอเฟซ ไอ ซี เลยดิ
ไม่มีเมีย
หาหาผู้หญิงถ่ายถ่ายรูปอะไรนะสิบแปดแนวสิบแปดบวกด้วยใช่ไหม
มีสิบบวกมั้งพี่มาครับเอาอะไรอีกไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่นอนเลยนะคะ
โอเค เดี๋ยวน่าจะประมาณอีกสิบอีกยี่สิบนาทีน่าจะ airdrop บ้านนะเราเตรียมหน่อยเขาสามสิบบวกนะเราเอาหน่อยเอาหน่อยเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยใส่เกราะใส่อะไรเรียบร้อยไปเตรียมของหยิบของก่อนค่อยมาเบิกตอนเล่นเสร็จสำรองของก่อนเนาะเตรียมเตรียมเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยชุดแก๊ง
วิเชอร์มันเปิดเบิกเออเปิดตู้ไม่ได้อะตาต้า
ไม่เป็นไรพี่มีมี
รีตอมอทันเปล่าไม่ไม่เอาเอาเอา
เอาไว้ก่อน
ยืมก่อนยืมก่อน
เปิดตู้ไม่พี่เปิดตู้ไม่ได้ใช่ไหม
มี แล้วมีแล้ว ใช่
พี่พี่
เอาจัดการก่อนพี่
เปิดตู้ไม่ได้
เข้าครับ
ด้วยด้วย
ไม่เป็นไร
มีใครอยากฝากอะไรอีกไหมถึงลูกเมียที่ดูอยู่ทางบ้าน
อุ้ย
พี่หน่อยพี่หน่อยพี่หน่อย
ครับ
ลืมบอกจะฝากลูกเมียไหมคะ
กอบฝากหรือเปล่ากอบ
ไม่ไม่
หนูหนูว่าอยากจะบอกรักใครไหม
แต่ผมไม่ได้เหลี่ยมนะผมบอกงั้น
อยากหมูกรอบอยากกลับ เอส เอ็ม ดี ครับ
เอ้ยเอ้ย
เอาไม่ใช่เหรอพี่
หน่วยเป็นอะไรอ่ะมึงจะให้กูเผาเรื่องไฟแช็กให้หมดเลยไหม
เอาเออซิปโป้มึงอ่ะมึงสนใจไหมเพื่อน
เออ
ให้ไฟให้ไฟ
ไม่คือมึงหลายเถื่อแล้วกูบอก
ให้มีไฟซิปโป้มึงหลายเถื่อแล้ว
เห็นมีคนเขาบอกว่าเขาอยากฟังเฟย์ athena จุ๊บมวบ
ใครบอก
เฮ้ย
เนี่ย
ไม่น่าจะใช่แล้ว
ไหนลองมอง athena แล้วจุ๊บมวบสิ
เขาหมายถึงพี่ต้าไม่ใช่เหรอ
เอ้ยไม่ใช่เร็ว
นี่ไงส่งคนนี้ไปแทนเนี่ยหัวเขียวอ่ะ
เอ้ยบ้านป้า
คนนี้เขาทำบ่อย
ไหนจีลองทำไหนไหนจีเอ้ยอยากฟังอ่ะจีลองทำหน่อยสิ
ตอกอ่ะ
athena จุ๊บอ้าวยังไง athena จุ๊บมวบมายังเนี่ย
จี
จีจี
ฮะ
ที่มึงทำบ่อยๆอ่ะใน TikTok อ่ะ
มั่ว
เฮ้ยโอ้ยขนลุก
นายก ไม่นายก
นายกโดนเต็มนายกโดนเต็ม
ไหนไอ้เฟย์เราบ้างดิ
จบมากเราทำกันบ่อยนะพี่ต้านั่นแบบไม่เคยทำ
โอ้ไอเตรียมเล่น airdrop